ได้ลุ้นยังไม่มีการชะลอการเดินทางไปทำงานที่รัฐอิสราเอล ผลการตรวจสุขภาพของวันที่ สาม ตุลาคมออกมาแล้วนะครับ ไปตรวจสอบกันด้วย และช่อง Lungnoi ใช้ AI สะท้อนความรู้สึกของผู้สมัคร หลังจากเจ้าหน้าที่ได้โพสต์แจ้งยกเลิกการตรวจสุขภาพประจำเดือนตุลาคม ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ จากคลิปที่แล้วช่อง Lungnoi ได้วิเคราะห์ว่าโอกาสที่เขาจะออกคำสั่งชะลอการเดินทางไปทำงานที่รัฐอิสราเอลภายในวันที่ สี่ ตุลาคม มีโอกาสถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ปรากฏว่าไม่มีคำสั่งออกมานะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีระดับหนึ่ง ก็คงต้องมาลุ้นอีกทีประมาณวันจันทร์นะครับ ว่าจะมีคำสั่งออกมาหรือเปล่า แต่เมื่อเราไปอ่านหนังสือของกระทรวงต่างประเทศดูดีๆนะครับ เขาได้แจ้งให้กระทรวงแรงงานโปรดพิจารณาชะลอการจัดส่งแรงงานไปทำงานในรัฐอิสราเอลจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าเราอ่านแล้วมองไปอีกมุมก็ไม่จำเป็นต้องออกคำสั่งมานะครับ และเมื่อเราไปดูในหนังสือของกรมการจัดหางานที่มีคำสั่งยกเลิกชะลอการเดินทางครั้งล่าสุด เขียนไว้ชัดเจนเหมือนกันนะครับ ว่าหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งสถานการณ์ฉุกเฉินหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงในอนาคต กรมการจัดหางานจะพิจารณาชะลอการเดินทางไปทำงานในรัฐอิสราเอลในทันที ในทันทีในที่นี้อาจจะตีความว่าไม่จำเป็นต้องมีคำสั่งชะลอการเดินทางออกมาอีกแล้วนะครับ ในระดับผู้บริหารเจ้าหน้าที่ก็สามารถพิจารณาแล้วก็ระงับหรือว่าชะลอการเดินทางไว้ก่อนได้เลย แล้วอีกเหตุผลหนึ่งโครงการ ที ไอ ซี Thailand ก็ไม่มีเที่ยวบินในเดือนตุลาคมอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปชะลอการเดินทางที่เป็นคำสั่งออกมาแต่อย่างไรนะครับ ในส่วนของบริษัทจัดหางาน ทางกรมอาจจะขอความร่วมมือในการที่จะให้บริษัทจัดหางานชะลอการเดินทางไว้ก่อน เพราะการที่บริษัทจะพาคนงานไปทำงานที่อิสราเอลได้เนี่ย กรมก็ต้องเป็นผู้อนุญาตอยู่ดีนะครับ ดังนั้นมันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีคำสั่งออกมานะครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่อาจจะไม่มีคำสั่งออกมา มันจะได้รวดเร็วขึ้นในการทำงานนะครับ ถ้าใครจำได้ครั้งที่แล้วกว่าจะยกเลิกชะลอการเดินทางได้เนี่ย ทางกรมต้องรอหนังสือเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ว่ามันมีความชัดเจนหรือยังนะครับ ก่อนที่จะมีคำสั่งยกเลิกชะลอการเดินทาง การทำงานก็จะล่าช้าไปหมด จะทำงานล่วงหน้าก็ไม่ได้นะครับ เนื่องจากคำสั่งมันให้ชะลอไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีคำสั่งออกมาอย่างเป็นทางการนะ ทางระดับเจ้าหน้าที่ก็สามารถทำงานล่วงหน้าได้นะครับ แล้วหากสถานการณ์มันสงบหรือดีขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะจัดส่งไปตามแผนที่วางไว้กันได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ยังไงก็ต้องลุ้นในวันจันทร์ที่จะถึงอีกทีนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จะต้องลุ้นกันก็คือวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ ว่ามีการ เหตุการณ์อะไรที่รุนแรงมากขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าตอนนี้ลำดับคิวคงเหลือของคนที่รอสัมภาษณ์เหลืออยู่แค่ เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบห้า คนแล้วนะครับและตามที่ช่อง Lungnoi คาดการไว้นะครับค่าคาดเดาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ความหมายของค่าคาดเดาก็คือนับตั้งแต่ตอนนี้นะครับไปอีกประมาณสองเดือน คิวสัมภาษณ์ก็น่าจะหมดไปนะครับแล้วก็ล่าสุดก็ได้ข่าวจาก คนที่ไปสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ เหมือนเขาจะบอกว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะสัมภาษณ์ให้หมดภายในปีนี้นั่นแหละนะครับอาจจะไปจบที่เดือนธันวาคมก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาลุ้นด้วยกันนะว่าการสัมภาษณ์จะดำเนินการไปเรื่อยๆโดยไม่มีการยกเลิกการสัมภาษณ์แต่อย่างไรนะ เสียดายอย่างเดียวว่ามันไม่ได้ตรวจสุขภาพหรือว่าตรวจโรคเนาะมันก็เลยทำให้ต้องเสียเงินมาอีกรอบอ่ะคิดในแง่ดีแล้วกันนะครับดีกว่าโดนยกเลิกแล้วก็ไม่ได้ไปทำงานนะครับอย่างน้อยการเสียค่าจ่ายเพิ่มมันก็ยังรักษาโอกาสของการไปทำงานของพวกเราได้อยู่นะครับผลตรวจสุขภาพของวันที่สามตุลาคมออกมาแล้วนะครับออกมาก่อนวันที่หนึ่งตุลาคมอีกนะครับหลายท่านงงว่าอ้าวทำไมไม่ออกวันที่หนึ่งก่อนมันขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลนะครับอันนี้เป็นของโรงพยาบาลปิยเวชนะครับวันที่หนึ่งตุลาเป็นโรงพยาบาลไหนช่อง Lungnoi ไม่ทราบเนาะคืออ่านตามที่เจ้าหน้าที่โพสต์นะครับ วันที่สามตุลาคมนะครับผลการตรวจสุขภาพของผู้ที่ตรวจซ้ำมีทั้งหมดสิบห้าคนด้วยกันคุณต้องติดต่อโรงพยาบาลนะครับว่าจะให้คุณมาตรวจซ้ำวันไหนและจะตรวจซ้ำได้เมื่อไหร่นะครับก็ติดต่อกันได้เลยนะอย่าช้านะครับเพราะว่าถ้าช้าไปเนี่ยจะทำให้คุณอาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้นะครับเจ้าหน้าที่ให้เวลาไม่กี่วันในการตรวจสุขภาพซ้ำนะครับ คนที่ไม่ผ่านก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับในวันที่สามตุลาคมนี้มีผู้ไม่ผ่านจำนวนแปดคนนะครับก็ลองไปปรึกษาหมอดูนะครับว่ารักษาอาการของท่านได้ไหมนะครับถ้ารักษาได้ก็เดี๋ยวมาสมัครใหม่ในรุ่นที่สิบแปดนะครับแต่ใครที่ตรวจสุขภาพในวันที่สามก็รีบเข้าไปตรวจสอบนะคุณจะได้รู้ว่าตัวเองผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ใครที่ไม่มีรายชื่อที่เขาประกาศนะครับก็คือผ่านการตรวจสุขภาพทั้งหมดนะครับก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ และสุดท้ายนะครับช่อง Lungnoi ได้ใช้ AI เพื่อช่วยสะท้อนความรู้สึกวิเคราะห์ความรู้สึกของผู้สมัครให้หน่อยเราจะได้เห็นว่าเขารู้สึกอย่างไรนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ประกาศแจ้งยกเลิกการตรวจสุขภาพประจำเดือนตุลาคมออกมา โดยความรู้สึกนี้เอามาจากคอมเมนต์นะครับใต้โพสต์นะครับแต่ละประกาศอันนี้ประกาศแรกก่อนนะประกาศแรกจะเป็นของผู้สัมภาษณ์เดือนกันยายนนะครับที่เจ้าหน้าที่นัดมาตรวจสุขภาพในวันที่ เจ็ด แปด ตุลาคมแล้วก็มีการยกเลิกไปนะครับช่อง Lungnoi เอาข้อความทุกคนที่คอมเมนต์นะครับ ไปใส่ให้ AI นะครับ AI ใช้เวลาไม่ถึง ห้า วินาทีวิเคราะห์ออกมาให้นะครับ เรามาดูนะครับว่า AI สะท้อนความรู้สึกของผู้สมัครในใต้โพสต์นี้อย่างไรนะครับ AI ได้แบ่งกลุ่มความคิดเห็นออกเป็น ห้า กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่มีความกังวลเรื่องการเปลี่ยนแปลงกำหนดการและผลกระทบทางการเงิน กลุ่มนี้มากถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มใหญ่สุดและแสดงความกังวลเกี่ยวกับการยกเลิกการตรวจสุขภาพแบบกระทันหัน การจองตั๋วเครื่องบินรถที่พักที่สูญเปล่า การลางาน ค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นการจองตั๋วเครื่องบินไปแล้วกลับ สองพัน บาท ลางาน สาม วันจบในพริบตา แล้วลองจองตั๋วแล้วด้วย หมดกันความหวังของหมู่บ้าน อันนี้เป็นข้อความที่ทาง AI นะครับ เอามายกตัวอย่างให้ในกลุ่มแรกนี้นะครับ กลุ่มที่สอง มีความกังวลเรื่องความปลอดภัยในอิสราเอล กลุ่มนี้มีประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มนี้แสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ความไม่สงบและตั้งคำถามถึงความปลอดภัยในการเดินทางไปทำงาน เช่น อดทนกันนะทุกคน สถานการณ์ตอนนี้เราอยู่ที่อิสราเอล อยากให้ทุกคนอดทนรออีกสักนิดเพื่อความปลอดภัย หรือเขารบกันขนาดนี้ อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงเลยนะครับ ก็มีคนห่วงใยอยู่เนาะ กลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มที่แสดงถึงความต้องการที่ชัดเจนของข้อมูลและการสื่อสาร กลุ่มนี้มีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้ต้องการข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไป จะทำอย่างไรล่ะ กำหนดการใหม่ อาจจะกำหนดอย่างไรนะครับ และเงื่อนไขต่างๆ เช่น แล้วคิวที่สัมภาษณ์ล่ะครับ มีการยกเลิกหรือเปล่า หมายถึงได้ไปสัมภาษณ์ตามเวลาวันที่เหมือนเดิมไหม แต่ไม่ได้ตรวจโรค ไม่รีบแต่ขอแค่ความชัดเจนนะครับ กลุ่มนี้ก็เหมือนขอขั้นตอนหลังจากนี้ไปว่า เอ๊ะ ยังไงต่อยกเลิกอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับ กลุ่มนี้ก็จะมีประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ กลุ่มที่สี่จะเป็นการแสดงความเข้าใจ ยอมรับสถานการณ์นะครับ กลุ่มนี้มีประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้จะแสดงความเข้าใจในสถานการณ์ และยินดีรอประกาศจาก ที ซี Thailand นะครับ เช่น รอครับ ต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเวลาของมัน รอค่ะนะครับ ก็มีทั้งคนที่บ่นๆมากๆหน่อยนะครับ แล้วก็คนที่ยอมรับความจริงนะครับ แล้วก็รอคอยได้นะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับ กลุ่มที่ห้า กลุ่มนี้จะน้อยสุดนะครับ ก็จะแสดงบ่นๆความผิดหวัง แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานนะครับ กลุ่มนี้มีประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้แสดงความผิดหวังและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของ ที ไอ ซี Thailand นะครับ เช่นทำเหมือนเล่นของเล่นไปได้เนาะทำไมไม่เอาให้แน่ก่อนครับ น่าจะหาประเทศอื่นเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเชิงตำหนิเจ้าหน้าที่นะครับ แต่ก็มีไม่มากนะครับ มี ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เองเอง แล้วก็จะมีข้อสังเกตเพิ่มเติมนะครับ ที่ AI วิเคราะห์ออกมาให้นะครับ แม้จะมีความคิดเห็นเชิงบวกบ้าง แต่ส่วนใหญ่เป็นไปในเชิงลบ สะท้อนถึงความไม่พอใจและความกังวลของผู้สมัคร ความคิดเห็นหลายข้อเน้นย้ำถึงผลกระทบการเงิน บ่งชี้ว่ากลุ่มผู้สมัครส่วนใหญ่อาจมีงบประมาณที่จำกัด นี่คือจุดที่ช่อง Lungnoi อยากจะให้ทาง ที ไอ ซี Thailand วิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยนะครับ ผู้สมัครส่วนใหญ่แสดงว่าการเงินเขามีปัญหา เพราะฉะนั้นหากเราช่วยประหยัดอะไรไปได้บ้างนะมันจะช่วยเขาได้นะครับ แม้ว่าจะไม่สามารถระบุตัวเลขที่แน่นอนได้ แต่การวิเคราะห์เชิงคุณภาพนี้ช่วยให้เห็นภาพรวมของความคิดเห็นความรู้สึกของผู้สมัครต่อสถานการณ์ดังกล่าวได้ชัดเจนขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อ ที ไอ ซี Thailand ในการปรับปรุงการสื่อสาร หรือการบอกกล่าวการดำเนินงานในอนาคตนะครับอ่ะมาโพสต์ต่อมานะครับ โพสต์นี้จะเป็นโพสต์ที่เขาประกาศ คนที่มาสัมภาษณ์เดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็ยกเลิกการตรวจสุขภาพไปเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอาความคิดเห็นของใต้โพสต์นี้ทั้งหมดนะครับ โยนเข้า AI AI ก็ไปวิเคราะห์มาให้นะครับ ผลออกมานะครับ เขาแจ้งประเด็นหลักออกมา ห้า ข้อเหมือนกันนะครับ ข้อแรกความกังวลใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงกำหนดและผลกระทบทางการเงินนะครับ อันนี้มากถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้ดูเหมือนว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดแสดงความกังวลเกี่ยวกับการยกเลิกการตรวจสุขภาพแบบกระทันหัน ตั๋วเครื่องบิน รถที่พักที่ถูกจองไว้ลางาน และค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นจองตั๋วเครื่องบินไปกับ สองพัน ลางาน สาม วันนะครับ อันนี้จะเป็นข้อความเดียวกันกับโพสต์เมื่อสักครู่มากกว่านะครับ กลุ่มที่สองนะครับ ต้องการความชัดเจนของข้อมูลและการสื่อสาร อันนี้กลุ่มนี้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มนี้ ต้องการข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไปกำหนดการใหม่และเงื่อนไขอื่นๆนะครับ เช่นคิวสัมภาษณ์ละครับ จะทำยังไงต่อนะครับ กลุ่มที่สามเป็นความกังวลใจเกี่ยวกับความปลอดภัยในอิสราเอลนะครับ กลุ่มนี้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้แสดงความกังวลเกี่ยวกับความไม่สงบ และตั้งคำถามถึงความปลอดภัยในการเดินทางไปทำงานที่อิสราเอล กลุ่มที่สี่ ทำความเข้าใจและก็ยอมรับสถานการณ์นะครับ กลุ่มนี้มีประมาณ สิบถึ ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้ดูเหมือนแสดงความเข้าใจในสถานการณ์และเต็มใจรอประกาศจาก ที อี ซี Thailand นะครับ กลุ่มที่ห้า แสดงความผิดหวังและก็วิพากษ์วิจารณ์ในการทำงานนะครับ กลุ่มนี้มีประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้แสดงความผิดหวังและวิพากษ์วิจารณ์การทำงาน ที อี ซี Thailand นะครับ จริงๆก็จะเหมือนกันทั้งสองโพสต์เลยนะ เท่าที่ดูด้วยสายตานะครับ การวิพากษ์วิจารณ์ของการทำงานของเจ้าหน้าที่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นอะไรที่ หน่วยงาน ที อี ซี Thailand อาจจะรับฟังไว้เหมือนกันนะครับ แต่คนส่วนใหญ่เขาเข้าใจนะครับ แล้วก็ที่กังวลใจมากที่สุดก็เป็นเรื่องของการเงินนะครับ ที่เขาห่วงว่าหากมันมีการเลื่อนบ่อยๆแบบนี้อาจจะทำให้เขาไม่มีเงินในการเดินทางในการที่จะเข้ารับการสัมภาษณ์หรือว่าตรวจโรคในอนาคตนะครับ ก็จะเป็นภาระหนี้สินที่เขาจะก่อขึ้นมาเพิ่มนะครับ อันนั้นเป็นความกังวลที่ทาง เอ ไอ ได้สะท้อนความรู้สึกมาให้พวกเราได้รับทราบกันนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ก็ได้ทั้งข่าวสารนะครับ แล้วก็การ ให้ เอ ไอ สะท้อนความรู้สึกของผู้สมัครนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนละกันนะครับ คิดว่ามันน่าจะมีเรื่องดีๆมาบ้าง หากสถานการณ์มันไม่เลวร้ายกว่านี้เนาะ เพราะตอนนี้ก็เริ่มจะเงียบๆลงไปแล้วนะครับ ก็รอวันที่ เจ็ด ตุลาแล้วกันนะครับ ว่าจะมีอะไรในเชิงสัญลักษณ์ของอิสราเอลออกมา บ้างไหมนะครับ ก็คงมีออกมาบ้างแหละ แต่ว่ามันจะรุนแรงขนาดไหน เราก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนะครับ ขอให้ทุกอย่างมัน สงบเรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนหรือว่าธันวาคมเนี่ย ขอให้มีการสัมภาษณ์แล้วก็การบินไปทำงานให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ช่อง Lungnoi เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ